การให้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด การให้อาหารตอนที่คนหิว มันก็มีค่า ให้เงิน ให้กับคนที่เขาไม่ต้องการ เขาก็ดูถูกเรา ให้ใจ ให้ใจกับคนที่เขาไม่ใยดีกับเรา เขาก็มองไม่เห็นคุณค่า แต่วันนี้ โอ้โห ขับรถแก๊ปมาใครก็รู้อยู่มันร้อน ร้อน ร้อนอย่างมาก พอมาถึงคอนโด ก็มีคนที่มารับอาหาร เขาก็เลี้ยงไอศครีม ไอศติม ไอศติมนี่ เห็นไหม ให้ไอศไอติม ไอศครีม กับคนที่กำลังร้อนร้อน โอ้โห ทุกคนก็อยากจะกินอะไรเย็นๆใช่ไหม มันก็มีคุณค่า เห็นป่ะบอกแล้วบอกแล้ว อย่าให้อะไรกับคนที่เขาไม่อยากได้ เราต้องให้กับคนที่เขาอยากได้ เช่นเช่น ไอศครีมเย็นๆกินตอนร้อนๆอะไรอะไร จะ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 อย่าเอาทองไปยัดใส่มือใคร เดี๋ยวมือจะพอง มือจะพอง